เปิดดูของขวัญ พ่อสอนอะไรมากมาย ลูกจะจดจำไว้ ตั้งใจทำให้
ข้าพเจ้า นายสง่า เป็นคนเรียนน้อย และยากจน อยากจะถวายงานให้ในหลวงสักครั้ง แต่ก็ไม่มีวาสนา และคงไม่มีโอกาสอีกแล้ว
พี่ขอชื่นชมน้องๆทุกคนนะครับ ที่จัดงานนี้ได้อย่าง เรียบง่าย และก็งดงามมากเลย มันทำให้เห็นว่าวัยรุ่นของเราเนี่ย ไม่ได้ไร้สาระเหมือนที่ใครเขาว่ากัน แต่น้องๆอาจจะเกิดไม่ทันพ่อ ไม่ทันได้เห็นในหลวงของเรา ทรงตรากตรำทำงานหนัก เพื่อพวกเราทุกคน แต่พี่มั่นใจว่าทุกคนที่เนี่ย เกิดทันเห็นแน่นอน
ต่อไปนี้เราจะไม่ได้เห็นพระองค์ท่านทรงงานอีกแล้ว พระองค์ จะยังอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคน เราทุกคนจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทำเพื่อส่วนรวม เหมือนที่พระองค์ได้ทรงทำไว้
อย่าให้ความเหนื่อยยากของพ่อ กลายเป็นสิ่งที่สูญเปล่า
พ่อผมเป็นนักธุรกิจครับ พ่อทำงานหาเงินได้มากมายครับ แต่ผมไม่เคยภูมิใจพ่อเลยสักครั้ง เพราะพ่อเอาเปรียบ พ่อเห็นแก่ตัว พ่อทำทุกอย่างเพื่อได้ให้กำไรมากที่สุด ผมเห็นพ่อเป็นแบบนั้นมาตลอดครับ แต่แล้วในคืนวันที่ 13 พ่อผมเปลี่ยนไป ผมเห็นพ่อนั่งเงียบคนเดียวไม่คุยกับใครทั้งคืน ซึ่งก็คงเงียบกันทั้งบ้านเลยครับ เช้าวันต่อมา มีคนโทรบอกผม ว่าเจอพ่อที่สนามหลวง เพื่อนบอกว่าให้ไปดูพ่อหน่อย พอผมไปถึงภาพที่ผมเห็นคือ คุณพ่อผม ซื้อน้ำเต็มคันรถ พร้อมกับลูกน้องอีก 2-3 คน ช่วยกันเดินแจกจ่ายน้ำให้กับ คนที่ผ่านไปผ่านมา พ่อผมแจกน้ำด้วยใบหน้าที่ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนครับ มันเป็นครั้งแรกในชีวิตครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ที่ผมภูมิใจในตัวท่านครับ
พ่อของหนู เขียนข้อความไว้ในกระดาษแผ่นนี้ค่ะ ท่านบอกให้หนูอ่าน ตั้งแต่ได้มาหนูยังไม่เคยอ่านเลยค่ะ ตอนนี้ หนูอยากจะให้ทุกๆคนได้ฟัง สิ่งที่พ่อหนูเขียนค่ะ ร่ำไห้ ใจขาด มิอาจยื้อ เจ้าคือ ลูกพ่อ ต้องเข้มแข็ง งานพ่อ สิ้นแล้ว หมดแรง ลูกแกร่ง พ่อคลาย ตายหลับตา ลาแล้ว ลูกรัก พ่อจาก สู่ฟาก ฝั่งฟ้า ไกลแสน ห่วงลูก ทุกวัน ข้ามแดน เอื้อมแขน ไม่ถึง จึงปล่อยวาง เห็นลูก ทำได้ พอชื่น มีคืน น้ำตา เหือดหาย หน้าที่ รออยู่ เดินไป พบใหม่ พ่อรอ ทางลูกเอ๋ย
จะขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป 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 เปิดดูของขวัญ พ่อสอนอะไรมากมาย ลูกจะจดจำไว้ ตั้งใจทำให้ดี แบ่งปันน้ำใจให้กัน สร้างชีวิตให้อยู่ในความพอดี อดออมวันนี้และสร้างความดีให้พ่อภูมิใจ เปิดดูของขวัญ พ่อสอนอะไรมากมาย ลูกจะจดจำไว้ ตั้งใจทำให้ดี แบ่งปันน้ำใจให้กันสร้างชีวิตให้อยู่ในความพอดีอดออมวันนี้และสร้างความดี ให้พ่อภูมิใจ